अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मेरा नाम नूर है, मैं थाईलैंड से हूँ। อัสสลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะขวัญก็จะมาพูดในหัวข้อเรื่องนะคะ การมาเป็นสะใภ้แขกเนี่ยต้องอดทนนะคะ เพราะรักสามีนะคะ และตอนนี้ก็คือตอนที่1นะคะแล้วก็จะมีตอนที่2แล้วก็ตอนที่3ตามมานะคะ มาเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ การที่มาเป็นสะใภ้แขกนะคะ ต้องอดทนมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะขวัญเข้าใจความรู้สึกเพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะ ที่ต้องแต่งงานแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ในครอบครัวของสามีโน่นค่ะ บางคนเนี่ยก็อาจจะมีแค่พ่อกับแม่ของสามีนะคะ แต่บางครอบครัวเนี่ยก็อาจจะอยู่รวมกันแบบพี่สะใภ้น้องสะใภ้พี่ชายน้องชายอยู่รวมกันเป็นหลายครอบครัวเลยในบ้านหลังเดียวนะทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นขวัญนะคะขวัญก็อยากจะแบบย้ายออกไปอยู่แต่ตัวเองนะทุกคนค่ะอันนี้คือความรู้สึกของขวัญนะนั่นแหละนะคะมันทำไมถึงแบบ เกิดหัวข้อนี้ขึ้นมาว่าทำไมมาเป็นสะใภ้แขกเนี่ยมันต้องอดทนทุกคนค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ยครอบครัวของคนทางปากีเองหรือว่าครอบครัวของคนที่เป็นมุสลิมนะทุกคนค่ะเขาจะเป็นครอบครัวใหญ่แล้วเขาจะไม่ทิ้งพี่ทิ้งน้องเขาจะไม่แยกกันอยู่ทุกคนเขาจะอยู่รวมกันหมดเลยนะคะแล้วเราเนี่ยคือเป็นประเภทที่มาจากครอบครัวที่แบบว่าไม่ได้แบบอยู่รวมกันคือถ้าสมมติว่าแต่งงานคือออกเรือนก็คือแยกกันไปอยู่แต่ตัวเองแต่กับสามีภรรยากับลูกอะไรเงี้ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าเรามาอยู่รวมกันแบบนี้มันก็เลยเกิดความแบบอึดอัดนะคะแล้วมันต้องมีแบบความอดทนขึ้นมาอีกระดับหนึ่งคือต้องแบบไม่รู้ว่าจะดูแลใครก่อนอ่ะจะดูแลตัวเองก่อนหรือว่าจะดูแลสามีจะดูแลแบบพ่อแม่สามีหรือว่าจะแบบเอาใจใครก่อนนู่นค่ะคือมันต้องมีความอดทนสูงมากอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อดทนมากๆเลยก็คือที่อดทนทำอ่ะเพราะว่าเราอ่ะรักสามีของเราเนอะทุกคนค่ะคือสามีก็ดี ดีอะไรอย่างเงี้ย นะก็เลยแบบทำให้เราแบบคือไปไหนไม่ได้ทุกคนค่ะคือเพราะความรักสามีก็ต้องแบบทำทุกอย่างอดทนทำทุกอย่างนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญเข้าใจเลยนะคะการที่มาเป็นสะใภ้แขกนะคะไม่ว่าจะเป็นแขกที่ไทยเราเอง มุสลิมที่ไทยเป็นแขกมุสลิมที่ปากีเองก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นที่อินเดียหรือว่าที่ไหนๆก็ตามแต่ทุกคนค่ะเข้าใจไหมว่าแม้กระทั่งที่ดูไบเองบาเลนหรือว่าคูเวตหรือว่าที่ไหนที่เป็นเมืองมุสลิมอ่ะทุกคนหาเข้าใจไหมว่าคือเข้าใจไหมความรู้สึกของการที่มาเป็นแบบสะใภ้ในครอบครัวใหญ่อะนั่นแหละมันก็เลยทำให้เราแบบคือต้องแข่งขันกันทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำอาหารเรื่องการแต่งตัวการดูแลสามีการโน่นนี่นั่นคือสารพัดอะทุกคนค่ะคือสะใภ้กับสะใภ้มาอยู่ด้วยกันบางทีก็แบบปวดหัวเหมือนกันนะ นะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันต้องมีความอดทนมากๆเพราะสามีก็ดูแลเราดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนค่ะสามีก็เป็นคนดีรักเราเราก็รักสามีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้เราต้องมีความอดทนจากที่เราอดทนแค่นิดเดียวอ่ะมันต้องแบบเป็นเท่าตัวทุกคนค่ะหรือไม่ก็แบบอาจจะแบบหลายเท่าเลยก็ได้นะคะในความอดทนตรงนี้นะคะในการที่จะมาเป็นสะใภ้แขกนะทุกคนค่ะนะขวัญก็มั่นใจนะคะว่าหลายๆคนทำได้ทุกคนค่ะนะคะขวัญเองก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ก็ยัง ก็ยังมีบ้างนะที่แบบว่าเข้าใจไหมว่าลิ้นกับฟันอะคือมันเห็นกันทุกวันมันอยู่ด้วยกันทุกวันมีความรู้สึกว่าแบบอะไรอะทำไมเธอทำแบบนั้นทำไมเธอทำแบบนี้อะไรเงี้ยทำไมไม่ทำเหมือนฉันอะไรเงี้ยคือมันก็จะมีบ้างนะคะคือเข้าใจแหละว่าแบบคนเรามันอยู่ด้วยกันทุกวันแล้วมันมีความรู้สึกว่าแบบถ้าพูดเป็นภาษาบ้านเราก็คือเหม็นขี้หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบมองหน้ากันไม่ติดไม่ชอบขี้หน้ากันอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเหมือนกันนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความอดทนเลยก็คือมาเป็นอันดับแรกนะทุกคนค่ะเรื่องอื่นๆก็ค่อยตามมาทีหลังเนาะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มาอยู่ณตรงจุดนี้ได้เนี่ยถือว่าคุณเนี่ยเก่งมากๆเลยนะทุกคนค่ะถือว่าหลายๆคนที่เข้ามาเป็นสะใภ้ในครอบครัวของคน มุสลิมนะคะโดยเฉพาะมุสลิมที่ปากีเนี่ยคือต้องมีความอดทนมากๆหนึ่งแหละการอยู่การกินวัฒนธรรมอะไรต่างๆนานามันก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนค่ะมันแตกต่างจากบ้านเราโดยสิ้นเชิง จริงๆแล้วถ้าเป็นแบบมุสลิมที่บ้านเราอย่างไรก็มันก็ยังแบบหาของกินที่มันเป็นของบ้านเราได้อะมันก็ยังเป็นอาหารบ้านเราได้แต่ว่าถ้าเป็นแบบอย่างเราอย่างขวัญเองเนี่ยอย่างขวัญเองเนี่ยมาอยู่ต่างประเทศอย่างเงี้ยคือมันจากที่เราเคยอยู่อีกอย่างนึงก็คือแบบเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือมาเป็นอีกอย่างนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยคือภาษาก็เอาละไม่เหมือนกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยอาหารก็ไม่เหมือนกันแล้ววัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีก็ไม่เหมือนกันแล้วเหมือนกันแค่ศาสนาแค่นั้นเองนะทุกคนค่ะการแต่งตัวก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันต้องมีความอดทนในการปรับเปลี่ยนตัวเราเองนี่แหละให้มันเข้ากับเขาให้ได้นะทุกคนค่ะนะแต่ว่ามันก็ต้องดูด้วยนะว่าต้องเปลี่ยนอะไรบ้างไม่ใช่ว่าแบบ ตาหลิวก็หลิวตาตามเข้าเมืองตาหลิวก็หลิว ตามไปหมดทุกอย่างไม่ใช่ทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่าอะไรควรเปลี่ยนไม่ควรเปลี่ยนนะทุกคนค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือนะคะการที่จะมาอยู่ตรงนี้ได้ก็ต้องมีความอดทนนะคะเพราะเรารักสามีของเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะทุกคนค่ะขวัญมั่นใจว่าผู้หญิงเราหลายๆคนเลยแหละนะคะที่มาแล้วต้องมีความอดทนเป็นเท่าตัวนะคะต้องมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ active ตัวเองขึ้นมานะจากที่แบบเคยทำอยู่ปกติก็ต้องแบบดันตัวเองให้มันมาอยู่ในตรงจุดหนึ่งที่แบบมีความอดทนแล้วก็ไม่มีใครมาดูถูกเราได้ไม่มีใครมาว่าเราได้นะคะว่าแบบเป็นสะใภ้ต่างชาติแล้วทำอะไรไม่เป็นเป็นสะใภ้ต่างชาติแล้วแบบมานั่งงอมืองอเท้าไม่ทำอะไรอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็มั่นใจแหละว่า สะใภ้หลายๆคนนะคะต้อง เป็นเหมือนกันกับขวัญแน่ๆนะทุกคนค่ะคือเราคือเอาง่ายๆว่าเราเนี่ย คือทำอะไรทำได้อะยอมอะไรยอมได้คือแบบยอมให้คนมาดูถูกไม่ได้ว่าเราแบบเป็นคนไม่เอาไหนใช่ไหมทุกคนค่ะเป็นเหมือนกันไหมนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขวัญก็ขอเป็นกำลังใจให้สะใภ้ แขกสะใภ้ปากีทุกๆคนนะคะขอให้อดทนให้มากๆนะคะเพราะว่าถ้าสามีเราดีเนี่ยคือยังไงมันก็ต้องไปด้วยกันได้เลยไปด้วยกันรอดแหละนะคะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะคะนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขวัญก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันตอน2นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมและสวัสดีค่ะ